กลับมาติดตาม Motoring on Air กันต่อในช่วงที่สองนะครับ ช่วงนี้แน่นอน guru motoring เราจะมาติดตามความเคลื่อนไหวของแวดวงยานยนต์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยปีนี้ สองพันสิบหก
กับ
เปิดต้นปีมาแล้วเนี่ยนะครับค่ายรถมีการขยับขยายกันอย่างไรบ้าง มีการจัดงานใหญ่ทางด้านยานยนต์บางกอก International Motor Show ไปแล้วด้วยในช่วงต้นปีเนี่ยยอดขายจะเป็นอย่างไรรวมถึงภาพรวมเนี่ยนะครับรถแต่ละยี่ห้อแต่ละประเภทจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวคุณโก้จะมาเล่าให้เราฟังวันนี้แหละ
ครับ ครับก็ อย่างปีนี้นะครับที่คุณผู้ชมฟังข่าวกันมาเศรษฐกิจไม่ดี
ฮะ ใช่
นะครับกำลังซื้อหดหายตัวเลขการส่งออกตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยนะครับมันมันตกลงหมดจนถึงทรงตัวนะครับแล้วก็อุตสาหกรรมยานยนต์ก็ได้รับผลกระทบเช่นกันนะครับก็มีการคาดการณ์ต่างๆนานาตั้งแต่
อืม ใช่ ครับ อ๋อ
ต้นปีแล้วล่ะ
ครับ
ว่ายอดขายปีนี้
อืม
คงไม่สูงเท่าปีที่แล้วนะครับ
อืม
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมานะครับปิดอยู่ประมาณ
ครับ
เจ็ดแสนเก้าหมื่น คันนะครับคือปิ่มๆ
โอ้
แปดแสน
ฮะฮะ
ว่ากันอย่างนั้นก็ซึ่งก็ตกลงมาแล้วนะฮะ
ครับ
ส่วนปีนี้นะครับค่ายใหญ่พี่ใหญ่อย่างโตโยต้าเขาก็มองว่าน่าจะตกลงมาอย่างน้อยๆนะคุณผู้ชม สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้สิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอก็ถือว่า
ก็อาจจะอยู่แถวๆ เจ็ดแสน ต้นๆนะครับยอดขายปีนี้อาจจะอยู่ที่
อืม
เจ็ดแสน ต้นๆนะครับในเมื่อบรรยากาศมันเป็นแบบนี้นะเราก็มาดูกันหน่อยว่าแท้จริงแล้วพอหลังจากผ่านไตรมาสแรกไป
ฮะ อืม ครับ
นะครับทิศทางต่างๆมันมันแสดงให้เห็นชัดไหมว่าตลาดมันซบขนาดนั้นคุณผู้ชม
อืม อ๋อ
ผ่านไปสามเดือน
ครับมกรากุมภามีนาคมอันนี้ตัวเลขแค่สามเดือนเท่านั้นนะ
นะครับมกรา ใช่ถ้าดูแต่ค่ายหลักๆ
ครับ ครับ
คุณแจ๊คค่ายหลักๆหมายถึงว่าค่ายญี่ปุ่น
อ่าค่ายใหญ่
กับ กับค่ายอเมริกันค่ายใหญ่นะครับก็มีพวกโตโยต้าอีซูซุฮอนด้าชื่อคุ้นๆน่ะคุณผู้ชม
อ่า ฮะฮะฮะ อ่า
นะครับค่ายญี่ปุ่นคุ้นๆแล้วก็บวกบวก Ford กับเชฟโรเลตเข้าไป
อันนี้ของอเมริกา
อ่าบวกเข้าไปเท่านี้นะครับก็คือรวมๆแล้วเนี่ยตัวเลขยังติดลบแค่
ครับ
แปดเปอร์เซ็นต์
โอ้
นะครับจริงๆก็ไม่แค่นะอืม
ติดลบ อืมก็เยอะนะ
กับ
ก็ติดลบจากปีก่อน
เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วนะครับรวมๆเนี่ยนะฮะ
ยอดขายเนี่ย เออช่วงเดียวกันอืม
คือเขายังขายอยู่ได้ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน คันคุณผู้ชมนะครับติดล้บประมาณ
โอ
แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ายหลักๆพวกนี้นะครับแต่พอแยกย่อย
ครับครับ ฮะฮะ
แต่ละค่าย
ไปดูซิ
นะครับที่ว่าลดลดเนี่ยบางค่ายก็โตนะคุณผู้ชม
อ้าวเหรอ
บางค่ายก็ตกแน่นอนค่ายใหญ่โตโยต้าครับ
<laughs> ตกแน่นอน
สามเดือนแรกของปีนี้ขายไป ห้าหมื่น คันเอากลมๆนะคุณผู้ชม
โอ้ ครับครับ
เขา ห้าหมื่น หลักร้อยคุณแจ็ค
ฮะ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 
นะครับ ตกลงนะครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ย ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
โอ้โหถือว่าเยอะนะ
อืม อันนี้เยอะฮะ
ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะฮะ
นี่เยอะฮะโตโยต้านี่เป็นโตโยต้าก็เครียดนะครับยอดขายตกนี่หมายความว่าอะไรถ้ายอดขายตัวเองตกยอดขายเพื่อนโตแสดงว่า
เออ
Market Share คุณหาย
อืมใช่ถูกต้องเพราะว่าคนอื่นเขามาแย่งตลาดเราไปอะดิ
อ่า อันนี้ อันนี้ไม่ได้ค่ายใหญ่เสียฟอร์มไม่ได้นะฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ถูกต้องฮะ
โตโยต้าเนี่ยตกฮะแต่คู่แข่งปิกอัพรายสำคัญครับอีซูซุ
เป็นไงฮะ
นะฮะโต หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์
โอ้โห
นะครับขายได้ สามหมื่นหกพัน คัน
แสดงว่าโตโยต้าที่หายไปนี่ไปป่องอีซูซุด้วยส่วนหนึ่งนะเนี่ย
เดี๋ยวมีค่ายอื่นอีกฮะ
อ้าวเหรอค่ายอื่นอีกใช่ไหม
มีค่ายอื่นอีกฮะ
อันนี้คือไปอีซูซุส่วนหนึ่ง
ครับ Honda
เป็นไงฮะ
นะครับตกลงไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์
ฮอนด้าตกเหรอ
ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าปีต้นปี
อ่าอ่า
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยขายดีไง
ฮะ
มีทั้ง เอชอาร์
อ๋อ
วี
ครับ
ทั้งทั้งรุ่นอื่นๆตอนนั้น ก็ยังถือว่า
ที่ที่เข้ามาตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ
ก็ขายได้ใช่แล้วต้นปีนี้
ครับ
Honda ก็ จุดเปลี่ยนของ เอ่อเอ่อ Civic ด้วย
อืม อ่าฮะฮะ
นะฮะ Civic กำลังเปลี่ยนโมเดลเอาว่า Honda ก็ตกนะครับแต่ที่
ครับ
เซอร์ไพรส์ขึ้นมานะครับ ก็มี Mitsubishi
ฮะฮะ
บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อู้
คุณผู้ชม
มิซูโตเยอะเลยอ่ะ
ครับนิสสันตก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ค่ายนี้ฮะ
ครับ ฮะ
แรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงครับ
ค่ายไหนฮะ
Mazda ครับ
โอ้โห
สาม เดือนนะครับสามเดือนแรกของปีนี้ขายไป
ครับ
หนึ่งหมื่น คันคุณผู้ชม
อือหือ
นะครับ
อืม
เพิ่มขึ้น สามสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์
โอ้นี่เติบโตอย่างสูงลิ่วแล้วก็มีนัยยะสำคัญนะครับ
นี่ฮะ
Mazda เนี่ย
ใช่
อุ้ยมันมีเออ
เดี๋ยวจะมาดูกันว่าว่าทำไมถึงโต
เออนั่นสินั่นสิ
ถูกไหมฮะ
ครับ
ส่วนค่ายอื่นนะครับ Ford ก็โตนะฮะ Ford นี่โต
ครับ
ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ Suzuki ทรงตัวครับโต
อืม
สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
Chevrolet อาการยังน่าเป็นห่วงอยู่ครับ ตกไป สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
จะรอดไหมเนี่ยเชฟผมเราตกไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ ขนาดนี้นะฮะ
นะฮะ
ปรากฏว่า Mazda กับ Ford มาแรงแฮะ
ครับ
อ่า
เนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมรวมๆของค่ายหลักๆที่ผมไล่มาเนี่ยนะฮะ
อ่า
คือเป็น major brand ที่อยู่ในตลาดเนี่ยนะครับ
ครับ
รวมกันขายได้แปดขออภัยฮะ
ครับ
หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน คัน
อืม
ตกแปดเปอร์เซ็นต์
ฮะฮะ
แล้วพอแยกย่อยไปตามแบรนด์เนี่ย มีทั้งโตทั้งตกเยอะตกน้อยทรงตัว
ฮะ ใช่ ใช่
นะครับ ปัจจัยโตโยต้านี่ก็ แหมไม่น่าเชื่อว่าตกลงไปเยอะขนาดนี้นะครับคนอื่นพอเข้าใจได้คุณแจ็คอีซูซุเนี่ย
ครับ
ได้อานิสงส์จากเครื่องยนต์ใหม่ หนึ่งจุดเก้า
อ๋อ
เอ่อ ดี ดี ไอ Blue Power
อ๋อไอตัวใหม่เนี่ยนะครับครับ
ใช่ ซึ่งเอามา ใส่ในครบลายแล้ว
ครับ
นะครับปิกอัพ
ทุกรุ่น
ในทุกรุ่นนะครับ
ครับ
มิว เอ็กซ์ ก็ใส่
ก็ใส่ตัวนี้
นะครับ
ฮะ
ของ Honda นี่ก็ อาจจะเป็นเพราะปีที่แล้วเนี่ยต้นปีขายเยอะ
อื
ปีแล้วขายเยอะนะครับ
มก็ปล่อยไปเยอะแล้วตัว เอช
อ่า
อาร์ วี เนี่ยฮือฮามาก
มิตซูบิชินี่แน่นอนนะครับที่โตก็อานิสงส์ส่วนหนึ่งก็มาจาก
อ่า
Pajero Sport
อ๋อไอตัวนี้ครับสวยฮะสวยมากสวยมาก
ขายดิบขายดีนะฮะ ส่วน Mazda เนี่ยนะครับโตขึ้นเยอะเนี่ยครับยอดขายหลักๆเนี่ยคุณแจ็คกลายเป็น
มาจากรุ่นไหน
เป็นเก๋งเล็กฮะ
Mazda สองใช่ไหม
ใช่ฮะ
อ๋อ
ใช่ฮะเพราะว่า
จริงเหรอ
มาแบ่งแยกตาม segment คุณผู้ชม
ฮะฮะฮะ
นะครับ Eco Car ซีดาน
ครับ
ครับ Mazda สองนี่เป็น
ก็ Mazda สองเป็นอีโคคาร์รถเล็ก
Eco Car นะฮะ อันดับหนึ่งครับ อันดับหนึ่งคือ Mazda สองคุณแจ็ค
จริงเหรอครับขายดีสุดใช่ไหม
เออ ขายดีสุดฮะ สามพันสี่ร้อย คัน
โอ
นะครับ
้
เมื่อเทียบกับปีที่แล้วช่วงเดียวกันนะฮะ
ครับ อืม
ปีแล้วเนี่ยอยู่อันดับสาม
ไอตัว Mazda สองเนี่ยนะเหรอโอ้ปีนี้มาแรงนะ
Mazda สองเนี่ย Eco Car ซีดานเนี่ย ปีนี้มาอันดับหนึ่งฮะ
ปีนี้มาแรง
อันดับสองครับนิสสันอัลเมร่า
อ๋อไอตัวอัลเมร่ายังขายได้อยู่
อืม ส่วนอันดับสามก็เป็น
ครับ
Mitsubishi Attrage
ครับ
คือจริงๆตลาด Eco Car ซีดานเนี่ยไม่มีโตโยต้าไง
อ๋อใช่ฮะ
นะฮะฉะนั้น Eco Car ของ Toyota ก็จะเป็นแฮชแบ็กเท่านั้นมียาริสนะฮะยาริสยังเป็นอันดับหนึ่งนะครับใน
ครับ ครับ
Eco Car Hatchback ขายไปเจ็ดพัน
ไอเครื่องหนึ่งจุดสองใช่ไหมเครื่องหนึ่งจุดสองครับ
ใช่ฮะ ขายไป เจ็ดพัน กว่าคันนะครับแต่อันดับสองก็เป็น
อืม
Mazda สอง คือ Mazda สอง
เออ
มีทั้งซีดานทั้งแฮชแบ็ก
ขายได้สองแบบเลยแล้วก็ครองสองตลาดเลย
อ่า ถ้าซีดานเนี่ย
ฮะ
Mazda อันดับหนึ่ง
ฮะ
ถ้าเป็นแฮชแบ็กเนี่ย
มาอันดับสอง
สู้โตโยต้าไม่ได้อยู่แล้วแต่ก็ยังมาอันดับสองอ่ะ
อืม อืม
เหนือซูซูกิสวิฟต์มันนะครับ
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาฮะไม่ธรรมดาเนี่ยดูทำให้ยอดขายโดยรวมของ Mazda ในสาม สามเดือนแรก
ครับ
ดูดีทีเดียวดูดีทีเดียวนะครับมีคนบอกอ้าวแล้ว
อืม
ซี เอ็กซ์สามที่เปิดใหม่
ซีเอ็กซ์ สามล่ะใช่
ไม่แรงเหรอไม่แรงฮะเพราะว่าเมื่อมาดูในตลาด
เป็นยังไงฮะ
เอส ยู วี นะครับคุณแจ็ค
อยากรู้ว่าอันดับหนึ่งอะไรเนี่ย เอส ยูวีตอนนี้
อันดับหนึ่งให้คุณทายเปิดตัวใหม่ล่าสุด
เพิ่งเปิดตัวเลยเหรอ
อ่า ค่าย Honda
ก็ของ Honda สิใช่ไหมไอตัวล่าสุดอ่ะ
อ่า
<laughs> จำไม่ได้
บีอาร์วี
อ๋อบี อาร์ วี ใช่ใช่ใช่
นะฮะ
บี อาร์ วี
Honda บี อาร์วีมาอันดับหนึ่งนะครับในตลาด
อเนกประสงค์ ครับครับครับ
เอสยู วี หรือว่า crossover อันนี้ไม่รวม พี พี วี ที่ base Pickup นะครับเอาพวก
อ๋อ
base ของรถเก๋งเนี่ย
ฮะ
เอส ยู วี เนี่ย บี อาร์ วี อันดับหนึ่งครับ
ครับ
สามพันหกร้อยยี่สิบแปด คัน
ครับ
อันดับสองครับพี่เขาเองครับ
อ่า
เอช อาร์ วี ครับ
อ่ายังขายได้ดีอยู่
เฉือนกันนิดเดียวครับ สามพันสี่ร้อยห้าสิบหกคันนะครับส่วนอันดับสามเป็น
อ๋อ
Nissan X-Trail นะครับตามมาห่างตามมาห่างๆนะครับ
ครับ
หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด
ครับ
คัน
โอ้
ส่วน พี พี วี
ฮะ
นะครับก็คือ เอส ยู วี ที่พัฒนาบนพื้นฐาน Pick Up เนี่ยนะครับดูบนถนนได้เลยคุณแจ็ค
ครับ อ่า
อันดับหนึ่ง
ยังคงเป็น Fortuner ไหมฮะ
แน่นอนครับ Toyota Fortuner ครับ
แหม
แปดพันแปดร้อย
ไม่มีใครโค่นเลย
คันนะครับ
ครับ
แล้วก็อันดับสองก็ Mitsubishi Pajero Sport
โอ้โหตัวนี้สวยจริงๆ
เห็นวิ่งเยอะนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็ที่ตามมาไกลๆก็เป็น
ครับ
Ford Everest
อ๋อตามมาห่างๆ
นี่เป็นตลาดพี
ตามมาห่างๆ
พี วี นะฮะส่วน Pick Up ที่บอกว่า
โอ้
Isuzu ยอดไม่ตก
ฮะ
นะครับแน่นอนครับ ฉะนั้น เบอร์หนึ่งในตลาด Pick Up ตอนนี้นะครับสามเดือนแรก
ก็อีซูซุ
Isuzu ครับ D-Max ครับขายไป
อื ม
สามหมื่นสองพัน คัน
โอ้โห
นะครับ Hilux Revo ตามมาเป็นที่สองครับขายไป
ครับ
สองหมื่นหกพัน คัน
จากโตโยต้า
ครับแล้วก็อันดับสามนี่มาแรงใช่เล่นครับแซงทั้งนิสสัน
ครับ อือฮึ
นะครับแซงทั้งมิตซูบิชิ
ฮะ
นะครับไทรทันเนี่ยนะครับ Ford Ranger ฮะ
โอ้
Ford Ranger มาเป็นอันดับสามครับ
อ
อืมื
ม
คือผมชอบอันดับครั้งนี้นะฮะมันสะท้อนคุณภาพของรถได้เป็นอย่างดีฮะ
ทำไมฮะ อืม
สะท้อนถึงความคุ้มค่าสะท้อนถึง กลายเป็นว่าผู้บริโภคเนี่ยตอนนี้มีทางเลือกเยอะคุณแจ็ค
ใช่ครับ
ตอนนี้มีทางเลือกเยอะนะครับเมื่อก่อนเต็มที่คิดกันแต่แบรนด์หลักอยู่สองแบรนด์เท่านั้นอะ
ฮะ นึกไม่ออกเลือกอยู่แค่สองค่าย
เต็มที่สามค่ายนะครับแต่ตอนนี้มันเหมือนมีผู้เล่น
ใช่ กว้างขึ้นเนาะ
เข้ามามากขึ้นแล้วเขาทำผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพด้วยไง
อืม อ๋อใช่
เป็นทางเลือกคนแล้วคนตอนนี้ศึกษาหาข้อมูลเยอะกว่าจะซื้อรถ
ฮะ ใช่ใช่
คันใดคันหนึ่งเนี่ย
ถูกต้อง
นะฮะกลายเป็นว่าแต่ละคันนี้เป็นคันที่ ที่มีจุดเด่นของตัวเองทั้งนั้นนะครับขับดีสมรรถนะดีให้ความคุ้มค่า
อืม อืม อืม
นะครับหลักๆที่ผมดูในส่วนมากจะออกแนว ให้ความคุ้มค่านะครับแล้วก็เรื่องของเรื่องของแบรนด์ก็ยังพอมีอยู่
อ๋อ ครับ
เรื่องของแบรนด์ก็ยังพอมีอยู่
อ่า
นะครับก็นี่แหละครับ
ก็คือติดเรื่องของอเนกประสงค์ใช้งานได้เยอะหลากหลายคุ้มค่าเงินแต่ว่าไอ้เรื่องของแบรนด์หลักตอนนี้อาจจะไม่ได้มาคำนึงเป็นส่วนแรกแล้วล่ะแต่ดูความคุ้มค่าแล้วก็ดูในส่วนอื่นๆที่เป็นรถจากค่ายอื่นๆเขาก็ทำออกมาได้คุณภาพดีเหมือนกันเนี่ยนะ
กับ กับ กับใช่ใช่
ก็เลยนำมาพิจารณา
ดู อย่างอีก สอง ตลาดนิดนึงนะครับ
ครับ
B car กับ C car B car คือ Sub Compact
อ๋อ
อันดับ หนึ่ง Honda City ครับ
อืม
อันดับ สอง Honda Jazz นะครับอันดับ
ครับ
สาม Ford Fiesta
อืม
อันนี้ Toyota Vios ยังไม่ติดอันดับ
หายไปไหนก็ไม่รู้
นะครับ
อา
อยู่ในช่วง minor change
อ๋อ
เปลี่ยนถ่ายโมเดลที่ผมบอกไงเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนเกียร์ใหม่นะครับเช่นเดียวกันคล้ายๆกันกับ
ครับครับ ครับ
compact car Altis
ตลาด ครับ ฮะ
อันดับ หนึ่ง Civic อันดับ
ครับ
สองส่วนหนึ่งเพราะ
อืม
Civic กำลังเปลี่ยน
เพิ่งเปิดใช่ไหมอา
อ่ากำลังเปลี่ยนโฉมก็เดี๋ยวมารอดูกันครับ
ครับ
ผ่านไปครึ่งปี เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีว่า
อา ครับ
Product มากันครบแล้วนะครับตัวเลขยังเป็นประมาณนี้หรือเปล่านะครับ
ถูกต้อง
นี่คือแต่ละรุ่นนะครับที่ขายดี
อา ครับ
แยกตาม segment คุณผู้ชม
ครับ อันนี้ยังเป็นช่วงต้นปีอยู่ สาม เดือนแรกเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะ มีการจัดงานใหญ่แล้วก็บางรุ่นก็เพิ่งจะเปิดตัวใหม่เอง
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวเลขมันก็ยังไม่มา แต่ว่าหลังจากนี้สิคุณ
ครับ
เมษาพฤษภามิถุนาเรียกว่าไตรมาสที่สองเนี่ย โอ้โห ตัวเลขอาจจะเปลี่ยนนะเขาเรียกว่าแข่งกัน
ครับ
เขาเรียกว่าหายใจรดต้นคอกันละตอนนี้
นี่ขนาดช่วงต้นปีเป็นฤดูการขายไงคุณแจ๊คคือยอดขายมอเตอร์โชว์ที่จองไป
ฮะฮะ
สามหมื่น กว่าคันมันอาจจะยังไม่มาส่งผลตรงนี้เต็มๆเพราะนั่นคือยอดจองคุณต้องไปปิดการขายต้องมา
อ๋อ ครับ แต่ซื้อจริงๆ ไฟแนนซ์จริงๆ จะผ่านไม่ผ่านแค่ไหนเนี่ยค่อยมาดู
ใช่อาจจะเมษาอ่าไอ้กลุ่มก้อนตรงนั้นเนี่ยชัดๆอาจจะเป็นยอดของเดือนเมษาใช่ไหม้ฮะแต่ว่าเอาละส่วนหนึ่งเนี่ยต้นปีมันมีพอบรรยากาศมอเตอร์โชว์จะเริ่มเนี่ยนะฮะ
อ่า โอ อืม
เอ่อคนมันก็มีแคมเปญมีอะไรแล้วไงฉะนั้นยอดขายเดือนเมษามันก็ก็พุ่งอยู่แล้วนะครับแต่อาจจะยังไม่รวมยอดจองในงาน
ครับ ครับ อืม
มอเตอร์โชว์อีก สามหมื่น กว่าคันที่อาจจะต้องชัดเจนในเดือนเมษายน
อืม ครับโอ้วันนี้ก็สะท้อนตลาดบริโภคบ้านเราได้อย่างชัดเจนเป็นอย่างดีเหมือนกันนะครับ
ครับ
ว่าไม่ใช่ว่าค่ายฉันมีชื่ออยู่แล้วค่ายหลักยังไงก็ขายได้ทำออกมากี่รุ่นกี่รุ่นก็ขายได้ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นตอนนี้ผู้บริโภคฉลาดมากยิ่งขึ้นเขารู้จักเลือกรถที่เหมาะกับเขา
ใช่ฮะ
เหมาะกับการใช้งาน เหมาะกับครอบครัว แล้วก็ความอเนกประสงค์คุ้มค่ากันมากขึ้นนะ
กลายเป็นใครมี Product ดี
ครับ
มี Product ให้เลือกหลากหลาย
ครับ
นะครับขายดีฮะขายได้ยังขายดีขายได้
อ่า นี่แหละทิศทางการเลือกรถบ้านเรา เรียกได้ว่าผู้บริโภคเนี่ยเอาความคุ้มค่ามากยิ่งขึ้น
ครับ
ความฉลาด แล้วก็ได้อรรถประโยชน์สูงสุดนะก็เป็นลักษณะที่ดีครับที่เรานำมาฝากกันนะครับในช่วงของ guru motoring ครับ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ก่อนนะฮะช่วงหน้าแน่นอนคุณโก้พาเราไป test ยางไกลถึงออสเตรเลียไปบุกป่าเลยนะฮะฮอไปหย่อนลงในป่าให้ทดสอบยาง
โอ้โหไป ไปจับมือจิงโจ้ฮะไปทักทายหมีโคอาล่าเลยฮะฮะ
ขนาดนั้นเลยเหรอคุณ น่าจะดูเด็ดเผ็ดมันรวมถึงจะไปสัมผัสบรรยากาศนะฮะที่ออสเตรเลียขนาดไหน เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสักครู่เดียวครับ